花开，花谢在共享。
กลับไปวังชิงฉือกับข้า
เอ๊ะท่านทำอะไรนะ เอ๊ะ
เฟิงอิน คิดอะไรอยู่เหรอ
ท่านเทพมาทำอะไรที่เกาะอูถงของข้าอีกแล้ว
ข้ารู้ความจริงที่เจ้าแต่งงานแล้ว เจ้าแต่งงานปลอมๆจะหลอกให้แสงเทพลงมาใช่ไหม เจ้าช่างใจกล้ายิ่งนะ เทพบรรพกาลตั้งตารออย่างร้อนใจพวกเจ้ากลับคิดจะหลอกให้แสงเทพลงมา นี่จะโดนสวรรค์ลงโทษได้
ข้าไม่ขอรบกวนท่านเทพต้องเปลืองสมองขอแค่หาคนคนนั้นพบได้ไม่ว่าจะลงโทษยังไง ข้าเฟิงอินก็จะขอรับไว้เอง
แต่เมื่อเป็นแบบนี้ เหตุใดจึงไม่เลือกข้า แต่งงานกับข้าก็ได้แสงเทพลงมาเช่นกันไม่ใช่เหรอ
ท่านไม่ต้องเที่ยวก่อกวนข้าอีกแล้ว
ข้าไม่ได้ก่อกวน ข้าเป็นโอรสของสัจเทพจะผ่านทันสวรรค์นี้ไม่ง่ายกว่าพวกเจ้ามากนักหรอก
ท่านคิดว่า สตรีในใต้หล้าทุกคน ล้วนจะอยากแต่งกับท่านงั้นเหรอ เรื่องนี้ข้าตัดสินใจแล้วไม่ต้องพูดอีกแล้ว
เฟิงอิน
หยวนที ท่านอย่ามาทำกริยารุ่มร่ามที่เกาะอูถงของข้ารีบปลดให้ข้าซะ
ข้าไม่ปลดหรอก เดิมทีไม่ได้กะว่าจะทำลุ่มล่ามอะไรแต่คิดไม่ถึงว่า กลับเป็นหนทางที่ดีทางหนึ่ง เหมือนเจ้าลืมไปแล้ว หงเพลิงเดิมทีก็คือผู้ที่ถูกลิขิตมาของสัจเทพหุ้นตุ้น เจ้าควรจะเชื่อฟังคำสั่งของข้า ตอนนี้ข้าต้องการให้เจ้า กลับไปวังชิงฉือกับข้า
เอ๊ะท่านทำอะไรนะ เอ๊ะ ท่านหยวนที
ท่านเทพ องค์หญิงของข้าเป็นอะไรไป
เฟิ่งอินขัดแย้งกับข้า ข้าจะพานางกลับวังชิงฉือเพื่อรับการลงโทษ
ปล่อยข้าลงนะ
รับการลงโทษ
หยวนที
ท่านเทพทำไม่ได้นะ
<laughs> ดูสิแรงหึงหวงเนี่ย
ฝ่าบาทยังทรงแย้มสวนอีกนี่องค์หญิงถูกคนแบกตัวไปแล้ว
เขา เป็นสัจเทพ เขาจะทำอะไรได้ นี่เป็นเรื่องของคนหนุ่มสาว ควบคุมไม่ได้หรอก